อบรมโครงการพัฒนาศักยภาพครูนะคะ เพื่อครูจะมีสื่อการเรียนรู้นะคะ โดยเราใช้โปรแกรมนะคะในโทรศัพท์ที่สะดวกนะคะ คุณครูสามารถที่จะทำที่ไหนก็ได้นะคะในอย่างตอนนี้นะคะ เราจะใช้ Canva นะคะให้คุณครูได้ ทำประมาณนี้
อ๋อที่อบรมมา
ค่ะ ก็เป็นไตเติลที่เรา จะนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ เป็นสื่อที่เผยแพร่แล้วเป็นลิขสิทธิ์ของเรา แล้วเด็กๆเขาก็ภูมิใจ เป็นสื่อที่คุณครูผลิตขึ้นเอง แล้วก็อยากให้แทรกนักเรียนเข้าไปนะคะ เพราะอยากให้เน้น active learning ก็คือเด็กๆเข้ามามีส่วนร่วมในสื่อของเราคุณครูอาจจะพูดนิดนึง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง สมมติอย่างครูภาวา อะไรนะครูภาวาทำเกี่ยวกับอะไรนะ
โครงการหุ่นยนต์ค่ะวันนี้
นะคะ มารู้จักกับหุ่นยนต์กันดีกว่าไหมคะอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมีคลิปที่เป็น active learning ที่ทั้งคุณครูและนักเรียนร่วมมือกันพอเข้าใจไหมคะ ค่ะ วันนี้ก็ การอบรมนะคะพัฒนาศักยภาพครูนะคะ ก็จะได้คลิปที่เป็น เรียกว่าไตเติ้ลของสื่อการเรียนนะคะ ที่เป็นลิขสิทธิ์ของคุณครูเองนะคะ โดยใช้ Canva นะคะ ค่ะ วันนี้จบแค่นี้ ขอให้ทุกคนส่งงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ไตเติ้ลของคุณครูแพรวนะคะ มาดูกัน ครูพนารัตน์ชื่นอารมณ์ค่ะ ต่อไปคุณครูอะไรคะ คุณครูปุ๊มาแล้วค่ะ เชิญค่ะ ครูนุจรีมุ่งดีค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นไตเติ้ลของครูนุจรี มุ่งดีค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ อันนี้ของใครคะ มวยไทยเชิญค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ อนุบาล3เชิญค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ